แต่ว่า มาเก็ตอะไรตรงไหนว่าตรง AIS น่ะ คุณไปเปิด AIS เมื่อเดือนมีนาเอ้ยมีนาเราไม่ได้เปิดนี่หว่านี่ค่ะรู้เลยมันโกหกมันไอ้นี่ มันเรา แต่ไม่บอกมีนานะเดือน3เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันพูดเป็นแบบให้เรางงอ่ะ เดือน3 2 6 6เลย6 7อะไรของมันอ่ะ เสียเวลามากเลยต้องไปรับโทรศัพท์คนแบบพวกมิจฉาชีพเนี่ย พูดซ้ำพูดซ้ำที่พูดเนี่ยนะคะ พูดให้ฟังเพราะว่าจะได้ใครโทรเข้ามาจะได้ช่วยกันเตรียมตัวไงคะอย่าไปหลงเชื่อมันที่เล่าให้ฟังนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันก็โทรไปทุกคนนั่นแหละมันสุ่มตัวอย่าง เล่าให้ฟังจะได้รู้ไงว่าที่ใครโทรมานี่อย่าไปหลงเสียตังค์ให้มันนะบาทนึงก็ไม่ต้องไปให้มันนะ ไม่ต้องคุยกับมันด้วยซ้ำรับขึ้นมาก็ บอกใช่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 เดี๋ยวขอนัดเลยนัดนั้นที่สอนอไหนก็ได้มันเป็นสารวัตรอยู่ที่ไหน <laughs> แต่ว่าสารวัตรนะที่มันบอกร้อยตำรวจเอกอะไรมันมีจริงอ่ะชื่อนั้นนะมีจริงแต่ว่ามันก็ไปสุ่มชื่อเขามานั่นแหละแต่ตัวเจ้าตัวเขารู้ด้วยเปล่าเขาไม่รู้ด้วยหรอกเขาไม่เอาตำแหน่งเขามาเสี่ยงหรอกเขาไม่มาโทรแบบนี้หรอก นอกจากใครทำให้แล้วเขาก็รับเงินอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบนี้เขาคงไม่มาทำหรอก ประสาท ขนาดโทรศัพท์มันก็ยังหากินเนาะบอก ไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ไว้เนี่ยแล้วว่าอะไรอะไรเขาตายแล้ว เราเปิดจะบอกแล้วฉันเปิดโทรศัพท์นะฉันแบบเติมเงินฉันใช้ชั่วคราวฉันไม่เติมฉันก็ทิ้งเบอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ได้ใช้รายเดือนเนี่ยฉันไม่ได้เป็นหนี้โทรศัพท์นี่ถ้าเราเป็นหนี้เราจะได้ตกใจเราไม่ได้เป็นหนี้ โทรศัพท์ก็พักไปไม่โทรมาอีก มันจะโทรมาทำไมไม่เข้าใจ ถ้าเราไม่ดีก็ให้ศาลตัดสินไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับเราเนาะจริงไหมคะคุณจริงไหมคะ FC ที่บอกเนี่ยให้รู้ทั่วกันนะคะ มาเจอแบบนี้แล้วถ้าเจอเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อมัน เงินเราเนี่ยจะเอาออกได้อะต่อเมื่อมีกฎหมายมีถ่ายรูปมีอะไร ให้เราผิดจริงๆอ่ะแต่เราไม่ได้ผิดเนี่ย แล้วเป็นเลขบัญชีอีกแล้วตอนนี้ ต้องการหางเลขบัตรประชาชนเนี่ยเพราะว่าไปก็ได้กล่าวว่า รัฐบาลจะแจกเงินดิจิตอลใช่ไหมใช้บัตรประชาชนใช้หางบัตรประชาชนพวกมิจฉาชีพก็เริ่มแล้วเริ่มหาบัตรประชาชนแล้วเริ่มหาหางบัตรแล้วเพื่อจะตัวเองจะ ไปเอาเงินน่ะมันมีวิธีการเอาเงินน่ะเอาบัตรประชาชนเราเนี่ยไปสมัครไอ้เงินอะไรดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย มันทำได้นะพวกนี้มันทำได้หมดนะอะไรแล้วมันก็ทำได้หมดแหละในโลกนี้อ่ะถ้ามันจะโกงอ่ะ อันนี้เราต้อง อย่าเปิดโอกาสให้มันโกงนี่ขอเตือนไว้นะอย่าไปบอกเลขบัตรประชาชนใครมันขอ3เลขสุดท้ายเนี่ยแล้วมันก็ขอนะ ไม่ให้3เลขสุดท้ายก็ไม่ให้แล้วคุณบอกว่าคุณรู้เรื่องธนาคารฉันว่าฉันแบบอะไรนะ ฉันไปเปิดไว้คุณก็ต้องรู้สิว่าฉันเลขบัตรเลขอะไรเลขอะไรใช่ไหมถ้าคุณรู้อ่ะคุณต้องรู้สิถ้าคุณ แล้วคุณโทรมาเนี่ยคุณจะมาขอเลขขออะไรได้ไงใช่ไหมคะ คุณถ้าคุณโทรมาจากธนาคารเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย โทรมาจากนั่นตอนแรกธนาคารแบงก์กรุงเทพคุณก็จะมาขอเลขขออะไรอย่างเงี้ยเช่นคุณโทรมาจาก AIS นะคุณก็ต้องรู้สิว่าเบอร์ฉันเบอร์อะไรแล้วคุณจะมาถามย้ำทำไมอ่ะเบอร์อะไรเบอร์อะไรหางเลขหางบัตรใช้บัตรประชาชนใบไหนที่ไปสมัครไปซื้ออะไรเงี้ยคุณก็ถามมันถามมันดีกว่านะมันดีกว่า <chuckles> อย่าไปคุณเลยคนแบบนี้นะอย่าให้ค่าเลย <chuckles> เล่าให้ฟังคือที่เล่าซ้ำๆเนี่ยจะให้รู้ไว้ไงว่า ช่วงนี้มัน คือช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะรัฐบาลบอกว่าอยากจะแจกเงินเลยแจกอะไรโอ้โหของขึ้นกันเพียบเลยขึ้นไปรอแล้วอันนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดือนอะไรนะเดือนสิงหาจริงเปล่าก็ไม่รู้นะเราก็ข่าวนะยังสิงหาเดือนอะไรเนี่ย วันที่1เนี่ยจะมีการอะไรนะ ให้ลงทะเบียนเอาแล้วมาเที่ยวขอเลขบัตรขออะไรแล้วพวกมิจฉาชีพเริ่มออกหางานทำและหาเงินหาแบบ หาก๊อปมาหาก๊อปบัตรนะอะไรเงี้ย ขอเตือนไว้อะค่ะขอเตือนไว้ก่อนเลยสวัสดีค่ะ ขอเตือนนะคะ เพราะเคยจ่ายเงินไปพวกเนี้ย คุณสุชาติชาแนลสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ